สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับ Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะมาชมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศกันอีก เมื่อวานนี้หลังจากที่ได้ดูไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูเครื่องบินรบกันบ้าง ที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะครับ สังกัดฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม นี่เป็นเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะครับ ที่เห็นด้านหลังก็จะเป็นเรดาร์ เอฟ สิบหก ก็ปลดประจำการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเรดาร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องบินแบบอื่นกันบ้าง จาก เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศแล้ว ท่านเคยเห็นไหมครับเครื่องนี้ เครื่องนี้เป็นเครื่อง เอ เจ็ด Corsair นะครับ เป็นของฐานเรือ นี่เครื่องบิน เอ เจ็ด เนี่ยผมเคยไปเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเครื่องที่ใช้สำหรับโจมตีนะครับ ดีมากนะ เครื่องนี้ กองทัพเรือก็เอามาให้กองทัพอากาศดูที่พิพิธที่พิพิธภัณฑ์จำนวนหนึ่งเครื่องเหมือนกันนะครับ จาก เอ เจ็ด เรามาดูของฐานเรือต่อเลยครับ อันนี้เป็น Sea Harrier ก็เป็นของฐานเรือเหมือนกัน มีสามารถขึ้นลงทางดิ่งได้นะครับ เอ เจ็ด ตัวนี้ อ่า เอ วี แปด ครับ เอ วี แปด เป็นเครื่องสังกัดกองทัพเรือที่ปลดประจำการไปแล้ว หลายท่านคงจะสงสัยนะไอ้ลูก อันนี้มันลูกระเบิดหรืออะไร อันนี้ไม่ใช่ลูกระเบิดนะครับ อันนี้เป็นถังน้ำมันอะไหล่ แล้วก็ยังมีล้อด้วยนะ เป็นของราชนาวีไทยครับ Royal Thai Navy มาดูต่อกันเลย เครื่องนี้เป็นเครื่องอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่ามันชื่อเครื่องอะไรครับ น่าจะเป็นเครื่องจากกองทัพเรือเหมือนกันนะ เครื่องนี้เป็นส่วนนี้จะเป็นของกองทัพเรือหมดเลยนะครับ ที่เราเห็นนี่ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่องบินแบบ เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า อี Tiger ทู ซึ่งเรายังใช้อยู่นะครับ จะประจำการอยู่ที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด เป็น เอฟ ไฟว์ ที เอส ละ มาดูอาวุธนำวิถีครับ เอฟ ห้า นี่เราสามารถติดอาวุธนำวิถีแบบ เอ ไอ เอ็ม ไนน์ ตัวนี้เป็น เอ ไอ เอ็ม ไนน์ พี ครับ พี โฟร์ เลิก เลิกใช้ไปแล้วนะครับ ใช้นำความร้อนด้วย ใช้ การติดตามเป้าหมายด้วยการนำความร้อนนะโหเปิดไม่ได้ละ แน่นมาก นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง เอฟ ห้า อี ครับ จากฝูงบิน สองหนึ่งหนึ่ง กองบิน ยี่สิบเอ็ด ครับก็มาถึงตัวนี้นะครับ ชื่อว่าบขสิบสี่ หรือเครื่องบินแบบ Spitfire ที่กองทัพอากาศซื้อมาใช้ ประจำการนะครับ น่าจะพวกตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ ตั้งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด น่าบินดีเหมือนกันนะแค่นี้ ในเกมก็มีนะครับ Spitfire เนี่ย มาถึงตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่ออะไรมาดูดิ เป็นเครื่องบินโบราณนะ เป็นเครื่องบินแบบที่แปด เอ่อ ชื่อ ที ซิก เท็กซัน จากสหรัฐอเมริกา ประจำการเมื่อปี สองสี่เก้าหนึ่ง ถึง สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องบินขับไล่เหมือนกันนะ เป็น training นะ เป็นเป็นฝึก ส่วนตัวนี้ครับ โอ วี สิบ โอ วี สิบ Bronco ที่ผมเคยบินให้ดูในเกม เห็นไหมครับ ตัวจริงจะหน้าตาเป็นนี้ ตอนนี้เรา เอ่อได้ ส่งไปให้ฟิลิปปินส์หมดแล้วนะ ไม่มีละ เป็นเครื่องบินที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ในสมัย สงครามเวียดนามเนี่ย เราใช้ โอ วี สิบ Bronco จะติดปืนแบบมินิ อาร์ เอ็ม หกสิบ นะครับ เฮ้ย มีตัวอะไรเนี่ย ตัวหมาล่าหรือตัวอะไรไม่รู้ ส่วนด้านล่างนี่เป็น เป็นถังน้ำมันครับ มาดูเครื่องยนต์กันใกล้ๆนี่ ดูล้อ เครื่องบินแบบ โอ วี สิบ เลย จะเป็นหางคู่นะ โอ วี สิบ นี่จะเป็นเครื่องบินแบบ หางคู่ นี่ครับ จากฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบินสี่ ดูใบพัดกันแล้วมาดูเครื่องบินเจ็ตกันบ้างนะครับ เครื่องนี้เราไม่มีประจำการนะ เป็นเครื่องบินแบบมิกยี่สิบเอ็ด ของรัสเซีย เขาให้มา น่าจะให้มานะ ตัวนี้ ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นเครื่องบิน รบแบบ เอ่อ เครื่องบินไอพ่น ส่วนนี้เป็น ไม่ใช่ห้องน้ำนะ ตรงนี้เป็นเครื่องบินอะไรเอ่ย เครื่องบิน บจเจ็ดครับ ยังใช้งานจนถึงปัจจุบันนี้นะ ซื้อมาจากเยอรมนี เป็นอัลฟาเจ็ตสังกัดกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เมื่อวานนี้พาท่านผู้ชมมาชมไปรอบนึงแล้ว อุ้ย เป็นเครื่องบินแบบ เอ สามสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินที่ผมเคยทำงานเมื่อตอนจบมาจากโรงเรียนจ่าอากาศ มีลูกระเบิดด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ลูกระเบิด สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ แล้วก็มีเครื่องนี้จะติดแท้งน้ำมันได้สี่แท้งเลยนะ เห็นไหมครับ ประจำการครั้งสุดท้ายก็คือกองบิน ยี่สิบเอ็ด นี่ครับ มีแท้งน้ำมันสี่แท้ง แล้วก็ปลายปีกอีกอย่างละหนึ่งแท้ง ก็รวมเป็นหกแท้งเลยนะ ตัวนี้นะครับ มาดูสิ ตัวนี้เรียกว่าเครื่องบินอะไร เราซื้อมาจากเช็กโกสโลวาเกียเนี่ยเครื่องนี้เป็นเครื่องบินที่ประจำการอยู่ที่กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ปลดประจำการไปแล้ว เขาเรียกว่านี่เรามีจากกองบินสี่ด้วยนะ สี่ ฝูงบิน สี่ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง ก็เป็นของเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นของเอ้ย แอล สามสิบเก้า ไม่ใช่ Alpha Jet <laughs> ขอโทษทีครับ จำสับสน เป็นเครื่องบินแบบ แอล สามสิบเก้า นะครับ Alpha Jet เป็นของอุดรนู่นเผื่อให้ข้อมูลไปผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องบินแบบ เอ่อ แอล สามสิบเก้า เคยประจำการอยู่ที่กองบินสี่ แล้วก็กองบิน สี่สิบเอ็ด นี่สวยงามครับ เรามีเครื่องบินที่เคยประจำการในกองทัพอากาศหลายแบบด้วยกันนะครับ